ที่ขโมยเงินมาจากไอ้หมอนี่นะ
มันปีใหม่ก่อนเลย
มันเอาไปตอนไหนวะ หมดกระเป๋าเยย กลับมาที่ซังอูในขณะที่เขากำลังคิดจะจบปัญหาชีวิตโดยการลมควันฆ่าตัวตาย
ฉีดวัคซีนสองเข็มก็โอ้ อันตรายว่ะ
ได้มีใครบางคนมากดกริ่งที่หน้าห้องพร้อมกับสอดอะไรบางอย่างเข้ามาด้านในเมื่อซังอูหยิบขึ้นมาดู
ไอ้ที่ว่า ข้อยว่า บักหนึ่งมันอยู่อั่นอยู่บางปูมันเฮ็ดงานเชื่อมไทยญี่ปุ่น
มันคือนามบัตรชวนให้เขากลับไปเล่นเกม
มันกลับบ้านไปมัน สองอาทิตย์ว่า
และนัดวันเวลาสถานที่ที่รถจะมารับส่วนกีฮุนแบกหน้ามาหาภรรยาเก่า
มันเฮ็ดกลับไปจะไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังนะรอเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังนะ
มาขอยืมเงินไปรักษาแม่แต่เธอไม่มีให้ครับระหว่างนั้นสามีใหม่เธอก็เดินเข้ามาพร้อมกับลูกสาวกีฮุนจึงขอตัวกลับก่อน
กักตัวได้อาทิตย์หนึ่ง รู้ผลตรวจว่าเป็นโควิด ปล่อยทำมายังว่าอยู่กรุงเทพคน
อืม
เทิงอยู่กรุงเทพเทิงนอกก็ปล่อยทำมายังว่าเป็นโควิดอิหยัง
สักพักสามีใหม่ของเธอก็เดินตามมาพร้อมกับเอาเงิน 2 ล้านมาให้เขา และขอไม่ให้มาที่นี่อีกเพราะกลัวลูกสาวจะลืมเขาไม่ได้กีฮุนต่อยไปที่หน้าแล้ว
กลับบ้านไปยังเดือดร้อนคนอยู่ทางบ้านอยู่บ้านนอกมันบ่มีมัน บ่เป็นเนาะ
เออบ่เป็นแล้วก็ไป
เอาเงินคืนให้ นี่แกคิด
เออเจ้าของไป
เชื้อ
จะเอาเงินมาแก้ปัญหาทุกอย่างได้ยังไง
นั่นไปเป็นเนี่ยคือ
ไม่ว่าจะเป็นซังอูกีฮุน
เจ้าของเอาเชื้อไปปล่อยนะ
โฮยอน
แล้ว
โอ้ยเขา
ต่างมีปัญหาในชีวิตสถานะการเงิน
ด่าทำมาเลยทำมาเจ้า
ฉีดวัคซีนเลย
ติดลบแบบสุดๆ
ทำไมมันไม่มีเสียงอ่ะ
ซึ่งพวกเขาได้รับคำเตือนให้กลับไปเล่นเกมอีกครั้ง
มันฉีดอยู่วัคซีนแต่ว่าบ่รู้ว่ามัน
ทั้งหมดออกมายืนรอรถตามสถานที่ที่ได้นัดกันไว้อยู่ในโลกชีวิตจริง
วัคซีนก็บ่แม่นว่ามันสิกันได้เนาะวัคซีนแค่กันมันลงปอดเนาะ
มันก็ไม่มีอะไรเหลือ
ใช่บ่ฉีด
มันไม่ต้องเสียง
แล้ว ขอไปตายเอาดาบหน้าเราได้เงินซะยังดีกว่าจุนโฮ
มันฉีดแต่ว่ามันบ่มีอาการ
เออ
ตำรวจสายสืบที่ต้องการจะตามหาตัว
มันบ่มีอาการ คือคนปกติ
กัน
พี่ชายกลับมา
แต่ว่า
ไอ้ที่เราฉีดวัคซีนนี่คือกันกันมันรุนแรงกันมันลงปอดเนาะ
ได้ขับรถสะกดรอยตามพวกเขาไปครับหลังจากที่จุนโฮขับรถสะกดรอยตามทำให้เขารู้ว่า
ถามว่ามัน
พวกชายชุดแดงพากีฮุนและคนอีกหลายคนมาที่ท่าเรือ
แต่ว่า
ต้อง
จุนโฮอาศัยจังหวะนี้เข้าไปเกาะใต้
หูนานจัง
กักไปจั่งใดบ่กักกักตัวบ่
ท้องรถ โดยที่ไม่ให้พวกมันรู้ได้สำเร็จ
นานกว่าจะทำนั่ง
จากนั้นชายชุดแดง
ไป
รถอะ
ก็สั่งให้เริ่มการตรวจสอบผู้เล่น
ต้องเช็กก่อนนั่นแหล้ว
125
ด้วยการเปิดประตูรถ
มัน
125
และเข้าไปตรวจสอบผู้เล่น
มันฉีดวัคซีน
126
แต่ละคนด้วยการสแกน
มัน
125
ต้นคอจุนโฮขึ้น
แล้วกักตัว
130 131
มาบนรถตอนตรวจผู้เล่นแต่ละ
เพราะว่าลงไปก็ได้
132
คน
กักตัว
สแกนสองสามเพื่อไม่ให้
133
ถ้ากักตัวก็บ่
พวกมันรู้
134
กลับเลยเดะ
แต่มันไม่ง่ายอย่างนั้น
100
บ่ได้กักตัวอยู่เรือนเจ้าของหรอก
ครับเพราะการตรวจสอบผู้เล่นเนี่ย
กักอยู่หม้องอื่น
จะมีประวัติของผู้เล่นที่คนคุ้นเคยเข้ามาเล่นเกมนี้
แต่ว่าบักนี้ไปกักมันกักอยู่บ้าน
พอมันสแกนต้นคอของเขากลับไม่มีข้อมูลแสดง
มันแล้วแต่พื้นที่
มาแล้วนะ
ขึ้นมา
ถ้าบ้านเราน่ะบ่ได้กักอยู่เรือนเดะ
จุนโฮชกไปที่หน้าของชายชุดแดง
มันสิมี
ผู้คุม
พร้อม
โรงแรม
ผู้
กับล็อกคอให้
มันอยู่โรงแรม
คุม
มันขาดใจตายเสร็จ
ที่ว่าลงไป
เป็นจะทำอีกแล้วไม่
แล้วก็นำประหารชายชุด
14
ได้
แดง
มื้อบ่
นะ
ให้ตาย
ไปฉีด
กดถึง
ไป
ทำให้เขากลายเป็นพวกเดียวกับ
อ่ะ
อยู่
มัน
ก็เขาอยากได้อันเนี้ยมีแสง
จากนั้นก็ลากซังอูขึ้นห้องทันทีพร้อมกับนำบัตรประจำ
สวยๆหน่อย
มันกักอยู่บ้านเจ้าของเนาะที่
ตัวของตัวเองใส่ไว้ในนั้นด้วย ต่อมาพวกชายชุดแดงได้นำผู้เล่นของพวกมนุษย์เก็บข้าวของส่วนตัวไว้ที่กล่อง
บ่แต่ว่า ตามพ่อใหญ่วีว่าปีใหม่ก็อยู่แค่2
อุ๊ย
ไม่
มื้อ
โอ้โห
นานผู้เล่นก็เริ่มฟื้นตัวจาก
เขาอยากถ่ายนั้นเหมือนกันนะ
มีสามเดือนมื้อนึง
ยาสลบกีฮุนเข้ามาทักทายคุณตา
อืม
อ้าวคุณตากลับมาด้วยเหรอ
เพราะว่ามัน
แต่คน
ครับ มาสิ
คน
จะไม่มีทางตายง่ายๆหรอกนะ
มัน
ซังอูเดินมาทักทายกีฮุนชายนี้ก็มากับเขาด้วย
แบตเหลือน้อยแล้วแม่โรบอกไม่ได้หรอก
กีฮุนเสนอกับเพื่อนๆให้มาร่วม
มันเรียนได้อยู่
มันได้ยินเสียงแล้ว
มือเล่นด้วยกันดีกว่ามันอาจจะมีทางชนะได้ง่ายขึ้นนะ
มาเป็นไร
กักตัว
ถ้าเราร่วมมือกัน
มันจะได้
ทุกคนก็เห็นด้วยครับทำให้ซังอู
เสียง ก็เลยเสียงยายแหละ
กีฮุน อาออน ส่วนชายชุดแดงถูกสั่งให้กลับไปที่ห้องพักของตัวเอง จุนโฮได้ห้อง
เจ้า
เจ้า
29 เมื่อเดินเข้ามามันก็เป็นห้องเล็กๆ
ตลก
มีห้องน้ำในตัวมี
โอเค
น่ารักสุดๆ
อ่างล้างหน้า และมีกล้อง
ที่
ไปกัน
วงจรปิดด้วยนะ สักพักก็มีข้าว
ตอนละ 3
อยู่ไปเรื่อย
มาส่งมันก็
ปี นี้ปีนี้ 35
กินชื่นใจ
ถึงยัง
35 ปีหน้า
ไอ้เหี้ยมัน
ก็ได้
ปีหน้าจะ 36หรอก
จะรู้ไหมวะ ว่ากูไม่ใช่พวกเดียวกับมัน
เรา
แต่ถ้าไม่ถอดก็ไม่ได้กินข้าว
เรียนคนเดียว
เออ
ซึ่งที่นี่จะมีคนคอยจับตา
โอ้
เรื่อย
ดูกล้องวงจรปิดทุกห้อง
มีกล้องวงจรปิด
ใครทำอะไรเห็นหมดในตอนเช้าก็จะมีเสียงประกาศให้ชายชุดแดงเตรียมตัว
แต่ว่าอยู่ ปีหน้าแต่ว่า อยู่ใน
มีเวลา 20 นาที
พัก
เสร็จแล้วก็ออกมายืนหน้าห้องเพื่อที่จะนับจำนวน
หัวหน้า
ส่วนผู้เล่นทุกคนจะได้รับอาหารเช้าเป็น จากนั้นอาลีหยิบเงินและรีบวิ่งหนีไปส่วนโฮยอนได้มาที่ที่หนึ่งทวงถามเรื่องที่ลงทุนไปกับโบรกเกอร์แต่พวกมันหอบเงินหนีไปแล้ว
นมคนละหนึ่งขวดเตรียมปากกาไปกับทุกคน พนักงานเซเว่นจากเจ้าหน้าที่ ขอให้ทุกท่านรับประทานอาหารให้เสร็จเรียบร้อย
คงไม่มีทางที่จะได้กลับคืนมา
และทำตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่
เธอปวดหัวมากครับใช้มีดคอของนางเอก
ในขณะที่ผู้เล่นคนอื่นๆกำลังฟังเสียงประกาศแต่ชายคนนี้
เพราะว่าแกรู้ว่าแกหลอกแกอีกทีฉันจะเชือดคอแกเอง ซึ่งมันเป็นแผนของเธอที่ขโมยเงินมาจากไอ้หมอนี่นะ
กับกระดาษม้วนเล็กๆที่ถูกสอดไส้ไว้ในนั้น ทีนี้ก็ให้ผู้เล่นทุกคนเดินขึ้นบันไดเหมือนเดิม
เลยกลับมาที่ซังอูในขณะที่เขากำลังอยู่
จนมาโผล่ที่ห้องห้องหนึ่ง ที่ถูกจัดตกแต่งไว้ด้วยกระดาษเล็กๆพอทุกคนเดินเข้ามาก็ถึงกับงง
โดยการฝันฆ่าตัวตายได้มีใครบางคนมา
มันจะให้กูเล่นสไลเดอร์กับมันโยกด้วยหรือไงวะซึ่งเกมนี้จะให้ผู้เล่นแบ่งเป็นสี่ทีมครับ
ที่หน้าห้อง พร้อมกับบอกอะไรบางอย่างเข้ามาด้านใน เมื่อซังอูได้ขึ้นมาดู มันคือนามบัตรที่เข้ากับไปเล่นเกมและนัดวันเวลาสถานที่ที่รถจะมารับ
โดยจะให้ผู้เล่นเลือกสีที่ต้องการ ด้วยการเลือกรูปที่อยู่ตรงหน้าสี่รูปมีวงกลม
ส่วนกีฮุนแบกหน้ามาหาภรรยาเก่า
สามเหลี่ยม
มาขอยืมเงินไปรักษาแม่แต่เธอไม่มีให้ครับระหว่างนั้นสามีใหม่เธอก็เดินเข้ามาพร้อมกับลูกสาวกีฮุนจึงขอตัวกลับก่อนสักพักสามีใหม่ของเธอก็เดินตามมาพร้อมกับเอาเงิน2 ล้านมาให้เขาและขอไม่ให้มาที่นี่อีกเพราะกลัวลูกสาวจะเลี้ยงเขาไม่ได้
ดาวและก็ร่ม ซึ่งตอนนี้ผู้เล่นเริ่มทยอยเดินไปตามรูปที่ตัวเองเลือกกีฮุนถามขึ้นเอาไงดีพวกเราไปกันอีกทีดีไหม ซังอูออกความคิดเห็น แต่ว่าแบบนั้นมันจะอันตรายเกินไปนะ เราไม่รู้ว่านี่คือเกมอะไร ถ้าเราอยู่ทีมเดียวกัน
กีฮุนต่อยไปที่หน้าแล้วเอาเงินคืนให้แต่แกคิดจะเอาเงินมาแก้มือคิดอยากได้ยังไง
มันอาจจะเจ็บหมดเสียก็ได้ กีฮุนเห็นด้วยครับโอเค
ไม่ว่าจะเป็นสามี
เอางั้นก็ได้ ซังอูเลือกรูปสามเหลี่ยม
114 110 จะแบบ
อาลีเลือกรูปวงกลม
พร้อมกับเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ฟังแต่ตำรวจไปถามซะงั้น
กีฮุนเลือกรูปร่มเพราะว่าตัวเองชอบถูกแม่ด่าเวลาไปไหนก็ชอบเอาร่มไปด้วย
ไปคิดว่ามันไม่ใช่เรื่อง เขาก็เลยให้ตำรวจโทรไปตามนามบัตรพอ
<laughs> ความคิดดีแฮะ ทีนี้คุณตาก็ต้องเลือกรูปดาวครับ
มันไม่รู้มัน
เสร็จแล้วก็แยกย้ายไปตามรูปที่ตัวเองเลือกจากนั้นผู้เข้าแข่งขันจะได้รับกล่องที่มีลักษณะวงกลม
มันเจอ
มีขนมอยู่ข้างใน
ส่งแล้ว
เป็นรูปต่างๆตามที่ตัวเองเลือก พร้อมกับมีเข็มให้คนละหนึ่งเล่ม
ส่งเกมแล้วเนี่ย
และเกมนี้มีชื่อว่า
อิหยัง
เกมแกะน้ำตาล
ไปสุเมธไหม
กติกาคือ ผู้เล่นทุกคนจะต้องใช้เข็มหรือทำยังไงก็ได้ให้แกะสลัก
นี่อยู่หม้องสะพานหม้อง ไปเนี่ย
ตอนจะให้ใช้
รูปของตัวเองออกมา
ตอนไอ้
ไหน
โดยที่ไม่แตก
บ่แม่นตอน
ยังไม่มี
หรือหักโดยจะมีเวลาให้แค่
แล้วคนนี้เปิดเน็ตเรา
10 นาทีเท่านั้น
เน็ตมีแล้ว
เอ้ยนี่
แทบช็อกแม่ง
ไม
อุดมสุข
เอ้ยของกูยากสุด
่เขาเปิด
ยึกยึกยักยักเต็มไปหมดเริ่มเล่นเกมผู้เล่นทุกคนค่อยๆใช้ความพยายามเอาเข็มค่อยๆ
บ่ได้ขี่รถโดนเลยจังว่า ใหญ่ไปอยู่อุดมสุขมันมีร้านส่งแอร์
แกะค่อยๆ แงะเพื่อไม่ให้น้ำตาลแตกหรือหักดูเหมือนตอนนี้ซังอูจะนำไปไกลกว่าเพื่อนนะ
มีเน็ต จะให้เขาดูอะไร มีเน็ต
เพราะได้รูปไม่ยากมาก
เพราะว่า
ส่วนอาลีค่อยๆเล็มขอบออกทีละนิด
ตาทอน
โดยใช้มือตัวเองนี่แหละง่ายกว่าเยอะ
เพราะว่าตาทอนเคยบอกกับข้อยอยู่ว่า
ส่วนคุณตาดูท่าทางแล้วจะไปได้ช้ากว่าใครเพื่อน
เขาติดแอร์น่ะ ถ้าแม่นทางอื่นเขาสิคิด CPU ละบาท
เล่นสัตว์เป็นเจ้าเข้าเลยแล้วมันจะเสร็จไหมเนี่ยครับคุณตา ส่วนกีฮุนก็ค่อยๆแกะขอบออกทีละนิดเช่นกัน
CPU ละบาทก็คือเท่ากับ ของข้อย 15,000ได้ 1,500 พุ่นเดะ
ซึ่งทุกคนก็มีเทคนิคของตัวเองแตกต่างกันออกไป ขณะนั้นเองได้มีผู้เล่นคนหนึ่งเกิดทำหักเขาจึงถูกชายชุดแดงใช้ปืนยิงไปที่หน้าผาก
เฮ้ยบ่แม่น เอาตีไป 1,500
ทุกคนเห็นแบบนั้นก็เริ่มตกใจทำหักไปตามๆกัน
ค่าติดตั้งเดี๋ยวว่าค่าติดตั้ง แต่ว่าอีวินคืนมาให้ข้อยเป็น
เสียงปืนดังรัวขึ้นเป็นสิบสิบนัดจบชีวิตผู้เล่นคนที่ทำพลาดส่วนเจ๊คนนี้แอบเอาไฟแช็กเข้ามา
1,000อยู่ มันให้เด็กน้อยคนละ 500
จึงใช้มันลนไปที่เข็มพอร้อนปุ๊บก็ลากเป็นเส้นตามรูปโอ้โห
แต่ไปคุยเรื่องนี้กินเต็มเลย พวกติดตั้งก็สิ
แม่งโกงสุดๆถ้าใครทำผ่านแล้วก็มาโชว์ให้ชายชุดแดงดูเสร็จแล้วก็ออกไปได้
กิน สมมุติว่าค่าติดตั้งก็ 1,000 2,000 แล้วก็มาซื้ออะไหล่แยก
อาลีมองดูด้วยความภูมิใจ
400-500 500 600
เสร็จก่อนเพื่อนในทีม ไม่นานซังอูก็ตามมา กีฮุนเห็นแบบนั้นจึงเร่งความเร็วตัวเอง ยิ่งเร่งมันก็ยิ่งลน ยิ่งลนเหงื่อก็ยิ่งออกเขามองดูเหงื่อที่
เนี่ยมันออกแล้ว
ถ้าแม่นติดตั้งเองได้แต่ว่า
ไหลหยดลงไปในแผ่นน้ำตาล จึงเอามาส่องดูในที่สว่าง
อ้าว ไปไหนอ่ะ
ประเภทหนึ่งแต่
ก็เห็นว่ามันมีรอยทำให้เขารู้ว่าต้องทำให้มันนิ่ง
คือว่าข้อยรู้แล้วเพราะว่า
พอน้ำตาลบางลงก็จะออกง่ายขึ้น
คืออานั่นแล้ว แค่เดินสาย
ก็ทำตอนกัน
ส่วนเจ๊สายโกงก็เสร็จตามคนอื่นไปเหมือนกัน
จากนี่ลงไปให้พุ่นซื่อๆ
แถมยังใจดีให้ไอยากุซ่ายืมไฟแช็กอีกด้วย
สายไฟออกไฟเข้า
ได้
กลับมาที่กี
เจอ
สายพ่วง
ฮุน
แน่
ต่อไฟฝั่งนี้
เมื่อเขารู้แบบนั้นก็เบิร์น
เจอแน่
ถ้าเฮ็ดตัวนี้แล้วก็คือบ่ต้องไปเรียน
เลียสิครับทีนี้ คุณตามอง
หรอก
ก็คือว่าแต่ละก็ไปเรียนแล้ว
ดูด้วยความสงสัยมันทำอะไรของมันวะ
ได้มาทำ
ก็
ก็เลย
คืน
มี
ลองทำ
นี่
ใบประกาศ
ตามซึ่งทุก
มาทำ
มายืนยัน
คนตอนนี้ได้งัดลิ้นที่คาดของตัวเองออกมาเลียไป
เลย มาทำเลย
แต่ว่าก็พูดถึงว่ามีใบประกาศมายืนยันเนี่ยเพื่อเจ้าของไปเปิด
ที่ขนมของตัวเอง ดูคนนี้ท่าทาง
มาทำ
โรงเปิดร้าน
จะสายเลียตัว
เลยมา
บ้านนอก
จริง
เลย
ไม่นานคุณ
มาเลย
มีใบประกาศการันตีว่าเป็น
ตาก็ทำสำเร็จส่วนตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่ 12 วินาทีเท่านั้น
เน่เลย
กีฮุนเร่งความเร็วเต็มที่ และแล้วเขาก็ทำสำเร็จครับและใครที่ทำไม่ทันก็ต้อง
เจ้าเปิดเรียน
แต่ว่ากับเวลาหลังปีใหม่เวลาบ่
ถูกกำจัดทิ้งไปตามกติกา แต่มีผู้เล่นคนหนึ่งไม่ยอมอาศัยจังหวะ
อุ้ยไม่แต่แก
จากชายชุดแดง ผู้จัดแข่งขันที่ยืนดูอยู่ในห้องควบคุม เห็นแบบนั้นจึงรีบเดินลงมา
มีวันหยุดอยู่ 3 มื้อ
เขาสั่งให้มันถอดหน้ากากออก
ปัน
เดือนเนี่ย
ชายชุดแดงที่มีสัญลักษณ์สี่เหลี่ยม
เดือน
เสร็จแล้ว
มีวันหยุดอยู่
หมายถึงระดับ
เขาถ่ายเสร็จแล้ว
สามมื้อ
ช่วงเขาพรรษา
หัวหน้ายอมทำตาม
ตอนนี้
ออกพรรษาเนี่ย
คำสั่ง พอถอดออกแล้วกลับเป็นเด็กที่มีอายุ
ว่าเนี่ย ว่าออกพรรษา
เอา
ยังไม่เยอะเลยด้วย
ประมาณเห็นว่า
เว้ย
ซ้ำ
เดี๋ยว
หมดดี
ผู้เล่นคนนี้จึงตัดสินใจยิงไปที่หัวของตัวเอง
24 ก่อนจะออกพรรษามัน 22 หรือ 23
พอผู้จัดแข่งขันเดินลงมาถึง
ปืน
ก็ยิงไปที่ชายชุดแดงที่ถอดหน้ากากทันที เพราะกฎของที่นี่คือ
กับวันนี้ก่อนวัน
หลบไป
ห้ามเปิด
แต่ก็วัน
หน่อย
เผยตัวตนของตัวเองให้ใครรู้
ที่ 39
มันตายแล้ว
ครับจุนโฮรับหน้าที่เก็บศพผู้เล่น
ปานน่ะทำแบบตั้งไปเลย
ตายแล้ววัน
แต่เขารู้ว่าใครที่ได้ใส่หน้ากากที่มีสัญลักษณ์สี่เหลี่ยม
เนี่ยเบียดกัน อยากเหมือนกัน
จะได้เป็นหัวหน้า จึงแอบมาขโมยหน้ากากของชายชุดแดงที่ตายเมื่อกี้ไปใส่อะนะ ผู้เล่นที่เหลือรอกลับมาที่ห้องพัก ซึ่งเกมเมื่อกี้นี้มีผู้เล่นถูกกำจัดไป 79 คนทำให้เงินรางวัลเพิ่มขึ้นมาอีก
เขาถือแบบนี้มีขาตั้ง
7,900 ล้านวอน จากนั้นก็แจกอาหารกลางวันให้ผู้เล่น
อ๋อแล้วจะเปิดแสงเพื่ออะไรเนี่ย
โดยทุกคนจะได้กินไข่ต้มหนึ่งฟองกับน้ำหนึ่งขวดแต่ยากุซ่าบอกแค่นี้มันจะไปอิ่มได้ไงวะ
ถามว่ายังมีปีใหม่ เมื่อ 24 ก็มื้อเดียวสองมื้อ
เจ๊ปากจัดเลยเดินมาบอก
วันที่ 31
งั้นก็รีบกินรีบไปต่อแถวเอาใหม่สิ
บ้านก็ต้องกลับไป
พวกยากุซ่ามาต่อแถวรับไข่ต้มอี
ปัน
มื้อหนึ่ง
กรอบแถมแซงคิวคนอื่นอีกด้วยทำให้ผู้หญิงคนนี้ไม่
อะไรเขาส่งมา ปัน
กลับ
พอใจมากๆครับ
ว่าคือว่าก ลับแล้วก็กักตัว
และตอนนี้มีผู้เล่น 5 คนไม่ได้รับอาหาร เพราะอาหารหมด
บ่ได้ปกติบ่
ชายชุดแดงพูดขึ้น เราเตรียมอาหารตามจำนวนผู้เล่นที่ผ่านเข้ารอบหญิงสาวที่ถูกแซงคิวบอกกับทุกคน
วันที่ว่า วันที่ว่าก่อนปีใหม่นะ
ปันอย่าเล่น
และชี้ไปที่ยากุซ่า
เขาถ่ายคลิป
คน
ไปเฮ็ด
หา
พวกนั้นมัน
มื้อหนึ่ง
จ้า
ได้กิน2 ครั้งฉันเห็นกับตา
คือหยุดมื้อหนึ่งแล้วก็สถานการณ์
ชายเบอร์ 271โมโหมากๆที่ไม่ได้กินอาหาร เขาจึงเดินเข้ามาต่อว่ายากุซ่าแกเอาอาหารของฉันขึ้นมา
แต่ว่าสมมติว่าไปเที่ยวนี่ บ่ต้องโพสต์
ทั้งสองจึงต่อสู้กัน แต่ยากุซ่าโมโห
ไปเที่ยวก็ถ่ายรูปได้
จึงเตะต่อยหมายเลข 271 จนล้มลงไปนอนแน่นิ่งที่พื้น ซังอูเดินเข้ามาดูจึงรู้ว่าหมายเลข 271 ตายแล้วจริงๆ ยีฮุนบอกกับทุกคน
อ๋อบ่ได้กลับคือกัน
ชายคนนี้ตายแล้วนะ พวกแกได้ยินหรือเปล่า ไอ้บ้านั้นมันเพิ่งฆ่าคนนะ แต่ชายชุดแดงไม่ได้สนใจ
ตอนนี้
เสียงประกาศบอกกับทุกคน
เป็น มันเป็นช่วงปีใหม่
ผู้เล่น 271 ถูกกำจัดเงินรางวัลจึงเพิ่มขึ้นมาอีก 100 ล้านวอนทำให้เรารู้ว่าตอนนี้มันไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวอะไรเลย
เดือน ตุลา บ่ได้บอกว่า 3 เดือน
ถึงผู้เล่นจะฆ่ากันเองก็ไม่มีความผิดแถมยังดีด้วยซ้ำครับ
ธันวามกรา
ที่เงินรางวัลเพิ่มขึ้น
การนับได้คือ
ไอยากุซ่ายิ้มออกมาอย่างสะใจและกำลังคิดแผนอะไรบางอย่าง
7 มื้อ ไอ้คนหยุดครบ ที่ว่ามันครบ 7 เดือน
ซังอูเรียกสมาชิกในทีมมาปรึกษากัน
แล้วว่าหลัง
คืนนี้เราจะต้องเตรียมตัวให้ดีไอ้พวกยากุซ่าเล่นไม่ซื่อแน่
เข้า หลังมกรา มา 2 เดือน
เราต้องจับกลุ่มกันเอาไว้ มันต้องเกิดจลาจลขึ้นแน่ๆ ชายชุดแดงถูกเรียกให้มาเตรียมตัวที่หน้าประตูเพราะเกมพิเศษกำลังจะเริ่มขึ้น
จะสิแต่ว่าจะสิแต่ว่า
พอถึงเวลานอนทุกคนไม่มีใครกล้าหลับตา
โอ้ดูเขาดิโอ้ยดูเขาตรงนั้นอะ
จากนั้นไฟก็ถูกปิดลง ผู้จัดการแข่งขันยืนดูผ่านกล้อง
เฮ้ย
นะ
อินฟราเรด
มันอยู่ข้างล่างแสดงว่าอยากกลับหัว
ดูความเคลื่อนไหวของผู้เล่นที่กำลังจะก่อจลาจล ไม่นานเสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นไอยากุซ่าฆ่าหญิงสาวที่ปากโป้งเป็นคนแรก ทุกคนต่างพากันหนีเอาชีวิตรอด
กลับหัวที่ไหนเรา
ไอยากุซ่าไล่ฆ่าทุกคนทุกอย่างตอนนี้ชุลมุนไปหมดครับ
โอ้ไฟ
เสียงกรีดร้องกลิ่นคาวเลือดซังอู
นี่อย่างนี้ไหม
กีฮุน
แจ็คซีน
อันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะมาอยู่กับปาชาแนลค่ะ
อันเนี้ย เรายังไม่ได้ตั้งช่องนะคะทุกคน
ถามเกาะกลุ่มกันช่วยกันตามหาคุณตาแต่หายังไงก็หาไม่
การหนังนี้นะคะทุกคนก็จะดูเหมือน
ดูเกม
เจอ อยู่ก็มีเสียง
อาจจะดู
นะคะ
ของคุณตาพูดดังขึ้น
นานไปแล้วนะคะทุกคน
หยุดเถอะนะ
นานมากเลยแล้ว
ถ้าไม่หยุดเรา
ก็
ดูไฟดิ
ทุกคนจะตายกันหมด
ขออภัยด้วยนะคะที่พ่อแม่คุย
มันมัวไปหมดแล้ว ผู้จัดการแข่งขันสั่งให้หยุดเกม ชายชุดแดงเข้าควบคุมสถานการณ์ทันที และเกมนี้คือเกมพิเศษที่ถูกจัดขึ้นมา
ดูสิครับทุกคนนี่คือหนังไรเพื่อน
เพื่อลดจำนวนผู้เล่นนั่นเองครับ
หนังสวิตเกมนะคะ
ใช่ทุกคนยังไม่เคยดูหนังสวิตเกมแน่นอนเลยบางทีก็เห็นแอป TikTok
ในวันต่อมาเสียงประกาศบอกกับทุกคนให้เตรียมตัวเพราะเกมที่ 3กำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว
นี่แหละเนาะ
ใช
ซึ่งเก่มนี้จะเล่นกันเป็นทีม
อันนี้คือเกม
อย่าเพิ่ง
โดยจะแบ่งผู้เล่นออกเป็นทีมละ10
จบปะ
คน
อาจจะเป็นเกมกระจกเหรอ
ซังอูบอกกับสมาชิกในทีมตอนนี้
ไม่รู้มันเป็น
เกม
เราต้องหาสมาชิกผู้ชาย
เกมค่ะ
เชือกจะก็
เพิ่มเขาจึงสั่งให้สมาชิกในทีม 5 คนที่มีอยู่ตอนนี้
เกมหนึ่งเชือกชักโยกเปล่า
ไปหาสมาชิกในทีมเพิ่มอีก
ไม่รู้ว่าต้องลองดูก่อน
5 คน พอได้ครบแล้วก็มาเตรียมตัว
ต้องลองดูก่อนนะคะทุกคนฮะ
และเกมที่จะได้เล่นต่อไปนี้คือ เกมชักเขย่อครับ งานนี้ใช้แรงล้วนๆและความซวยมันอยู่ตรงที่ทีมกีฮุนมีผู้หญิงถึง 3 คน
นะคะทุกคนเฮ้ยเชื่อสกโย ไม่คิดผ่านไปแล้วสกโย
ไอชักโยกเหรอ
ซังอูถึงกับหน้าเสียกันเลยทีเดียวเริ่มการแข่งขัน
ใช่ อย่าต้องสต็อปแล้วก็ไปดู
ทีมไอยากุซ่าได้เล่นเป็นทีมแรก พวกมันออกแรงดึงเชือกกันสุดแรงเกิด
มันอย่าไม่บอก นี่นะเชื่อสกโย
และชนะได้อย่างง่ายดาย ส่วนทีมที่แพ้ก็ต้องถูกตัดเชือกให้จมลงไปหาอาหารที่ด้านล่าง
สกโย สกโยนะคะทุกคนใช่ไหม
ต่อมาเป็นทีมของกีฮุน คุณตาบอกให้ทุกคนตั้งสติให้ดีเขากำลังที่จะมาบอกเคล็ดลับการเล่นชักเขย่อ
ไอเราตั้งชื่อช่องนะคะชื่อว่า ชื่อตลกตลกดีจ้ะ
ฉันนะ ไม่เคยแพ้เลยสักครั้ง ถึงแม้ทีมฉันจะอ่อนแอกว่าทีมตรง
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เป็นพางนะคะ บ๊ายบาย